สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่วัดปากน้ำนะภาษีเจริญนะครับ นะมากราบหลวงพ่อสดกันนะครับ บริเวณ วัดนะตอนนี้ถึงบริเวณวัดกันแล้วนะครับนะก็ มีคนหลั่งไหลเข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะครับ ผมสำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ผมนะ นี่ถึงกันแล้วนะก็ เป็น อีกวัดหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมจากทางชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ ผมที่มากราบไหว้กันนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาชม บริเวณในวัดแล้วก็วัตถุมงคลนะของทางวัดกัน นี่ถึงบริเวณในวัดกันแล้วนะครับ เราเข้าไปดูนะที่ขึ้นชื่อเลยก็เป็นพระผงของขวัญนะครับ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเพลพอดีนะนะครับก็อาจจะมีเสียงพระสวดหน่อยนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับนะเข้ามาด้านในกัน เข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเจอรูปเหมือนของ หลวงพ่อสดนะนะครับหลวงพ่อสด นะครับ นี่เข้ามาด้านในบริเวณนี้เลยนะครับ
เป็นนั้นว่าญาติโยมทั้งหลายได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร และพระภิกษุสามเณรก็ฉันภัตตาหารเพลของญาติโยมพร้อมกับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับทุกคนนะ
ยะถาสัพพีกันเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ
จุดดอกไม้บูชา จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะอยู่ตรงนี้นะครับ
มาบัดนี้ก็สมควรลานะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสดนะ
โตนะศาลา แล้วก็มีภาชนะมาเก็บไว้ที่เดิมให้ด้วยแต่ใกล้ๆที่ตรงน้ำไม่มีถังน้ำอยู่นะใส่น้ำให้ด้วย
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ใส่น้ำมาด้วยน้ำที่โยมใส่ไว้
ก็สามารถ
เอาไว้
วางดอกไม้
แล้วก็
ธูปเทียนนะบริเวณ ด้านนี้เลยนะครับ ใครที่มากราบไหว้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ เข้ามาด้านหลังเนี่ย เนี่ยเข้ามาด้านหลังก็จะเจอช้างนะแล้วก็สามารถมาปิดทอง นะครับ รูปเหมือนของสมเด็จ เอ่อขออภัยนะติดคำว่าสมเด็จ มา ติดปิดทองนะครับนะหลวงพ่อสดกันได้ สำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลนะจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่จุดบูชาวัตถุมงคล พระผงของขวัญนะครับ ผมที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะครับ จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมีรุ่นไหนกันบ้าง ก็จะมีรุ่นเจ็ดนะมีตั้งแต่ราคาสองร้อย สี่ร้อย นะครับผมนะนี่ ก็อยู่ที่ว่าใส่กรอบหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นรุ่นหก แปดร้อยนะพร้อมเลี่ยม นี่ก็เป็นรุ่นห้านะครับรุ่นห้า รุ่นห้านี้มีตั้งแต่สามร้อย หกร้อยนะครับนะถ้าเลี่ยมก็หกร้อย รุ่นเก้า นะ นี่ก็จะเป็นเงินเก่านะปีห้าเจ็ดปีสามสาม นะครับพันห้านะปีสามเก้า รูปหล่อก็มีเหมือนกันนะฮะเนื้อเงินสามร้อย นี่นะ อันนี้แปดร้อย หนึ่งร้อย อันนี้แบบห้อยหน้ารถนะครับห้อยหน้ารถหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นปีที่สร้าง นี่นะปีที่สร้าง ปีที่สร้างพระนะครับตั้งแต่พระผงรุ่นหนึ่งนะปีสองสี่เก้าสาม จำนวนก็แปดหมื่นสี่ นะพันองค์ รุ่นสองก็สร้างปีสองสี่เก้าสี่นะแปดหมื่นสี่พันองค์นะครับ รุ่นสามปีสองสี่เก้าเก้านะแปดหมื่นสี่พันองค์ แล้วก็รุ่นสี่นะครับพระผงรุ่นสี่ปีหนึ่งสี่นะ สองห้าหนึ่งสี่จำนวนการสร้างนี่แปด แปดแสนองค์นะครับ แล้วก็พระผงรุ่นห้าเนี่ยปีสองห้าสองเจ็ด สามล้านองค์นะครับแล้วก็ รุ่นหกนะปีสองห้าสามสอง สามล้านองค์ แล้วก็รุ่นเจ็ดปีสองห้าสามห้า ห้าล้านองค์นะครับแล้วก็ปี เอ่อเอ่อรุ่นรุ่นที่แปดขออภัยรุ่นที่แปดสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งหมื่นองค์แล้วก็รุ่นที่เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนหนึ่งล้านองค์นะ อันนี้ก็ ตั้งหน้ารถนะหนึ่งร้อยบาท ตั้งหน้ารถหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น องค์องค์ละหนึ่งร้อยนะ อันนี้ทำไมแปะสามร้อย นะครับนี่เป็น เนื้อโลหะนะครับ อืม ก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะครับน้ำเต้าก็มีนะ น้ำเต้า อันนี้ก็เป็นรุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ดพร้อมเลี่ยมพร้อมสร้อยเลยนะครับ ห้าร้อยบาทอืม เป็นรุ่นเจ็ดปีสามห้า นะครับ อันนี้เหรียญลงยานะพระมงคลเทพมุนีนะก็จะมี แต่ละสีประจำวันเลยสองร้อยห้าสิบ
รุ่นห้ารุ่นหกรุ่นเจ็ด five six seven number this year five forty year six thirty five year นั่นรุ่นเจ็ดข้างล่าง
พร้อมเลี่ยม
นั่นหก
นี้หกนะ
อ่าข้างบนห้าแถวเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อ๋อห้าหกเจ็ด
ใช่ ต่างกันเฉพาะเลี่ยมไม่เฉย
ครับ รุ่นห้านี่รุ่นห้า อ่ารุ่นหก
ญาตประชาสัมพันธ์
รุ่นเจ็ด
งานของวัดปากน้ำ
อันนี้แบบไม่อันนี้แบบเลี่ยมเลี่ยมเหมือนกันนะ
ซึ่ง ปัจจุบันวัดปากน้ำกำลังดำเนินการสร้างอาคารร้อยปีหลวงพ่อสมเด็จ มีความหวังว่าจะให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำไมจึงต้องเป็น
อันนี้ก็เป็น
อาคารร้อยปี
ล็อกเก็ตนะล็อกเก็ต
เพราะว่า
ไมคอนนะ
ท่านสมโภช
ไมคอนเลี่ยมไมคอนสองร้อย
พระมหามังคลาจารย์
สองร้อยน้ำเต้าเลี่ยมทองคำ
ที่มีอาคารร้อยปี
พันห้าร้อยบาท
อาคารนี้จึงให้ชื่อว่าอาคารร้อยปีหลวงพ่อ
เป็นล็อกเก็ตทองคำ
เป็นอาคารที่ตั้งตั้งอยู่
อันนี้ล็อกเก็ตนะครับ
ในวัดปากน้ำ
สองร้อย
ติดกับท่าเรือ ติดกับคลองบางกอกใหญ่
ด้านล่างนี้สองร้อยห้าสิบ
ติดกับตึกอนาลัย ที่คณะ ศิลปะ
อันนี้ก็จะเป็น เหรียญร้อยปีนะ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อบูชาคุณหลวงพ่อสมเด็จ และ
ก็จะมีราคาสี่สิบ
วัตถุประสงค์โดยเฉพาะเพื่อ
สามสิบนะเนี่ย
ดูแลญาติโยมที่มารักษาศีลปฏิบัติธรรมที่วัดปากน้ำ ซึ่งปัจจุบันญาติโยม
เข็มกลัด
ให้ความสนใจที่จะมารักษาศีลปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก
ร้อยห้าสิบ แล้วก็น้ำเต้าลูกละร้อยยี่สิบนะ
จำนวนมากขึ้น
อันเล็กนี่ก็เก้าสิบ
พระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าอาวาสจึงให้ความสำคัญที่จะดูแลญาติโยม
อันนี้เป็นล็อกเก็ตกลางเล็กหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งดำเนินการสร้างอาคารร้อยปีหลวงพ่อสมเด็จ ก็มีความหวังว่าจะให้เสร็จภายในปีหน้า
ล็อกเก็ตใหญ่ร้อยห้าสิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ามีสนใจจะสนับสนุนโครงการ ก็แจ้งความประสงค์ได้ที่
ข้างในเป็นรูปนะรูปเคลือบ
ปีสมัยวัดปากน้ำหรือรายงานไว้ที่พนักงานอาจารย์อาจารย์ก็ได้
หกสิบบาท แล้วก็มีเป็นรูปเหมือนนะ แล้วก็มีพระพุทธธรรมกายเก้านิ้วปิดทอง หมื่นสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปดูอีกจุดหนึ่ง นะ ด้านบนนี้เป็น สรีระสังขารนะ อยู่ด้านบนนี้นะครับสรีระสังขารอยู่ด้านบนนี้สามารถขึ้นไปชมกันได้นะ บริเวณด้านบนนี้ ก็มีคนมากราบไหว้กันเยอะเลยนะครับ นี่ออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวพา ไปดูนะพระพุทธธรรมกายนะองค์ใหญ่นะที่กำลังมีการ บูรณปฏิสังขรณ์อยู่นะครับ นะบริเวณด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปกันเรื่อยๆนี่เรามาด้านนี้นะจะจะมีพระพุทธธรรมกายนะอยู่บริเวณด้านนอกตรงนี้นะครับ นี่ กำลังบูรณะเลยนะครับ องค์ยังใหญ่เลยครับทุกคน นะครับ แล้วก็มีจุดนะ วัตถุมงคลนะจะมี ไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่หรือเปล่านะจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ จะมีรุ่นใหม่นะครับ
ไม่แตก
อืม ก็จะมีหลายๆรุ่น
ถ่ายได้เลยครับเปิดดูถ่าย
สองพันห้า ได้ครับ สองพันห้า นะครับ
โบชัวร์ไปนะครับ
นี่มีสองพันห้า สองพัน หนึ่งพัน
มีโบชัวร์ด้วยครับเดี๋ยวนะครับถ่ายองค์จริงไปได้เลย
นะครับ อ๋อได้ครับ
ครับย้อนยุคนะฮะ
เป็นย้อนยุคใช่ไหมเอ่อสร้างสร้างปีไหน
ใช่ครับย้อนยุคราคา ฮะ
สร้างปีไหนพี่
เพิ่งสร้างเนี่ยครับปีนี้แหละครับ
เพิ่งสร้างใช่ไหมอ๋อปีนี้
ครับ ถ่ายได้เลยเมื่อกี้มีคนมาเช่าเขาก็บอกว่าคนที่รีวิว
ครับ
ถ่ายแต่นี้ไปไม่ถ่ายพระไปเขาบอกว่าบอก
อ๋อ
ช่วยช่วยบอกคนที่เขาถ่ายเขาถ่ายพระไปด้วยผมจะได้แล้วเขาก็กลับมาเช่าเนี่ยฮะ
<laughs> ได้ <laughs> ครับ อืม
เช่าไปชุดหนึ่ง เงินทั้งชุดเลย
อ๋อ อ่า ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตครับ
ได้เลย เชิญเลยเชิญเลย ไม่เป็นไรครับเราทำงานให้วัด บอกถ่ายรูปส่งไว้
<laughs> อันนี้เป็นเนื้อเงินนะสองพันห้าเป็นย้อนยุคทั้งหมดเลยใช่ไหมย้อนยุค
เนื้อเงินครับข้างบน ย้อนยุคครับ อ่า อ่าเลื่อนสมณศักดิ์พระทหารหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็กันภัยอยู่ข้างล่างนี้
อ๋ออันนี้กันภัย
ครับ
พันห้า
ครับ ตอกโค้ดด้วย ครับแล้วก็อันนั้นจะเป็นอัปปาก้า
อ๋อข้างล่างนี้เนี่ยปากกาสองพันนะพี่
อ่าชั้นสองอัปปาก้าครับแล้วก็จะเป็นกระไหลทอง
อืม กระไหลทอง
ครับผม มีสามเนื้อ
เช่าได้เลยใช่ไหมพี่หรือว่าต้องจองอ๋อได้เลยเช่าได้เลยใช่ไหม
ได้เลยเช่าได้เลยครับไม่ต้องจองครับมีครับ
อ๋ออันนี้พระพุทธธรรมกายอันนี้บูชาเท่าไหร่พี่
ครับเต้มงคล มีตั้งแต่ สองพันห้า สามนิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้ว
สองพันห้า
สองพันห้า หกพันห้า หนึ่งหมื่น
อันนี้ กี่นิ้วพี่
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
แล้วก็เจ็ดนิ้ว
แล้วอันนี้เจ็ดนิ้ว
ครับ
อืม
แล้วก็เก้านิ้วอยู่ที่ตู้นู้นหมื่นสาม
อ๋อหมื่นสามเก้านิ้วหมื่นสาม
ครับ ครับเป็นทองเหลืองปิดทองแท้นะฮะ
อืม
ทองเหลืองปิดทองแท้นะครับ
ครับ
ชมได้เลย
อืม เป็นทองเหลือง
ครับปิดทองแท้นะฮะ
ครับอันนี้รุ่นอะไรพี่
อันนั้นอ่ารุ่นสมโภชองค์พระองค์ใหญ่นะฮะ
สมโพธิ อ๋อสมโพธิพระองค์ใหญ่นะครับ
ครับ ครับองค์ละห้าร้อยครับ
องค์ละห้าร้อยก็เหมือนมีสีประจำวันเกิดด้วยนะพี่ใช่ไหม
ครับสีตามวันเกิดครับมีพระองค์ใหญ่กับหลวงพ่อสดนะฮะ
อ๋อห้าร้อย
แล้วก็อันล่างนั้นจะสองร้อย
องค์เล็กๆนี่ใช่ไหม
ครับสองร้อย
อ๋อพร้อมเลี่ยม
ครับผมเลี่ยมกันน้ำจากขอบทองไมคอนแล้วครับ
อืม
อันล่างจะไม่ได้ไม่ได้เลี่ยม
เก้าสิบเก้านะพี่
อ่าก็คืออันที่ อันที่หนึ่งก็คือเอาไปเลี่ยมไปอันที่สองแล้วครับ
อ๋อครับ
แล้วก็จะเป็นน้ำเต้า
อืม
น้ำเต้าลูกละร้อย นี่ทำจากญี่ปุ่นนะฮะโรงงานเดียวกันรุ่นแรกครับ
รูปละร้อยใช่ไหมพี่
ครับลูกละร้อย
ส่องเห็นข้างในไหมมี
เห็นครับมันจะมีหลวงพ่ออยู่ข้างในฮะ
เห็นใช่ไหม อ๋อ ฟัง
ต้องซูมเข้าไปฮะถึงจะเห็น
อืมมันส่องไม่ได้
หลวงพ่ออยู่ข้างในนะฮะ
<laughs> มีสี่ห้าสีหาสีองค์ละ
ห้าสีค้รับคอลเลกชันมีห้าสีครับ
อ๋อห้าห้าห้าสี อืม มีประมาณนี้ใช่ไหมแต่ละอ๋อ
ครับอันนี้สต็อกแล้วก็จะเป็น
แล้วเงินนะ
รูปรอยหลวงพ่อ
อ๋อ
สองพันห้า
สองพันห้าห้านิ้ว
ห้าพันครับ อันนี้สองพันห้า ปิดทองห้าพัน
อืม
ถ้าองค์ยืน ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ถ้าปิดทองแปดพันห้า
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ คันธราชทองนี่
ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น
ครับได้ครบเลยหลวงพ่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม อ๋อ
ครบเลยครับ
ถ้าคนไม่สะดวกมานี่มีเบอร์ติดต่อไหมพี่หรือว่าต้องมาเช่าด้วยตัวเอง
ต้องมาเช่าที่นี่เพราะว่าเงินเข้าวัด
ต้องมาเช่า อ๋อ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเงินสดก็สแกนเข้าวัดเลยครับ
อ๋อครับอืมสามารถมาเช่าไม่มีส่งเนาะ
ครับ ไม่มีส่งทางไปรษณีย์ ครับผมต้องมาเช่าที่นี่นะฮะ
ได้ได้
ที่หน้าองค์พระใหญ่เนี่ยครับ
ครับอันนี้เขาบูรณะ
ใช่ทำสีครับทำสีพระองค์
ทาสีใหม่ไหมทำสีใหม่ ทำสีใหม่โอเค ก็เป็นรุ่นล่าสุดนะเหรียญรุ่นรุ่นย้อนยุคนะย้อนยุค
ใช่ครับ ยารุ่นย้อนยุคครับ
อืมสามารถมาเช่าได้ที่วัดนะครับนี่นะ
ครับผม ยินดีครับ
โอเค